สวัสดีนะครับผม <laughs> วันนี้ดูนะครับ <laughs> ลูกค้าโอ้โหวันนี้ปวดหัวเลยผม7เครื่องนะครับโอ้โห งานเข้าซะแล้วไอ้โน้ตงานเข้าแล้วมึงอะ <laughs> เนี่ยที่เห็นเนี่ยล้อกลับหมดเลยเนี่ยที่วางบนแท่นเนี่ยรวมเป็นเครื่องนี้ด้วยด้วยดิ <laughs> โอ้โอนแล้วมึงรีบเลยจะโทรตามแล้วจะมาหรือไม่มาเนี่ย <coughs> โอ้โหวันนี้นะครับก็ ดูแล้วเยอะเหลือเกินเดี๋ยวพี่มาจากไหนนะพี่ ชุมแสงโอ้นครสวรรค์โอ้ยวันนี้เนี่ยผมว่าคุ้นๆอยู่ <laughs> แล้วพี่เขามาบ่อยเลยไม่เหรอรุ่นนั้น อ๋อนั่นแหละครับ ก็อันนี้คือมาทำเดิมนะครับของพี่เขาจะมีอะไรบ้างยันมา2ตัวใช่ไหม เป็นเจ้าโลก2ตัวนะครับ แล้วก็คูโบต้าตัวไหนตัวนู้น อ๋อตัวนี้ <coughs> ก็คือทำเดิมหมดเลยทุกตัวนะครับ โอ้ยนี่น้ำมันเครื่องขึ้นเหรอ ครับ ตัวนี้เป็น LM นะครับ115นะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็เหมือนกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะรื้อนะครับรื้อเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> มีของพี่อีก2เครื่องใช่ไหมพี่มาจากไหนพี่ เอาทีเดียวกันเลยเนี่ย <laughs> อ๋อ <laughs> อ๋อคนละที่ไงอันนี้ของพี่มา2เครื่องเนาะเป็นทำ105ทั้งคู่เลยนะครับเป็น ET คู่นี้มาช่างต่อ คู่นี้2ตัวนะครับก็มีแคม2ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็วาล์วโต1ตัวเนาะพี่เนาะ <coughs> เดี๋ยวลื้อเลย แล้วก็พี่อีก2คนที่ไหนนะพี่ ฮะ บางซ้าย อยุธยาโอ้โหเดี๋ยวก็มาไกลเขาหมดเลย <laughs> มาไกลกับเขาแต่ถึงก่อนเขา <laughs> ครับก็เอาตัว120มานะครับนี่ตัวนี้ก็ <coughs> จะมาเป็น150นะครับ ก็สเต็ปไล่ข้างเดี๋ยวมาลองดูตัวนึงก่อนได้ไหมพี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูว่าอะไรไม่ดีก็ <coughs> เปลี่ยนไปเลยนะครับ โอ้ลูกปืนก็ยังพอนั่น เครื่องยังเงียบดีอยู่เนาะพี่เนาะ อ๋อได้ ครับเพราะว่า ครับผมได้ อันนี้สเต็ปย่ำนานะครับไล่ข้าง150นะครับ ก็เดี๋ยวรื้อก่อนนะครับ <coughs> ตอนนี้ประชากรไม่เพียงพอ <laughs> เดี๋ยวรอวันชาติก่อน <laughs> มันจะมาย้ำไหนวะน่ะ แต่พอดีเด็กฝึกงานก็จบไปคนนึงแล้ว ถ้าจบวันไหนไม่จบไม่จบเมื่อวาน วันนี้ก็ไม่จบ โอ้โห
เลยทิ้งทวนเลยอ่ะ
ทิ้งทวนเลยอ่ะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวก็คือล้อกลับทั้งหมดเลยนะครับมาดูนะครับว่าจะเสร็จทั้งหมดประมาณตีไหล <laughs> หรือว่ากี่โมงนะครับ <laughs> ต้องนอนค้างนี่คือนะพี่ <laughs> นะครับ <coughs> โอเคนะครับขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะผม อีนี่ <coughs> เห็นฝาวาล์วมันนึงแหว่งใช่ไหมตัวเนี้ย อ๋อเนี่ย <coughs> โอ้พี่ฝามันก่อนไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนไปเลยเนาะทะลุไปแล้วเนี่ยครับมันโดนอะไรไปเนี่ย มันผุ <coughs> ฮะเห็นแวบๆเมื่อกี้ ก็ตัวนี้เป็น95ทั้งคู่นะครับ ก็โอเคนะครับอันนี้เครื่องก็ยังใช้งานอยู่เนาะสองตัว โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวไปดูยันมาตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเริ่มประกอบแล้วนะครับตัวนี้เป็นลูกปืนใหม่หมดเนาะ แล้วก็ ชุดอัพ150นะครับนี่นะครับปอกกลึงนะครับเป็นของแท้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกปืนนะครับใหม่ทั้งหมดแล้วก็ชุดไล่ข้าง ลูกเบี้ยวเสร็จหนึ่งแล้ว ตุ่มน้ำอยู่ในกระป๋อง โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมตัวอื่นเดี๋ยวกำลังล้างนะครับตัวนี้เหลือล้างเดี๋ยวดูลูกปืนหน่อย โอ้พอได้เลยครับปืนหลวมนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนลูกปืนใหม่ตัวนี้เปิดยัง ไอ้ตัวนี้สำคัญเนี่ยน้ำนี่ขึ้นหม้อน้ำนี่เนี่ยเดี๋ยวลองดูอีกทีดิ ฮะ เดี๋ยวปล่อยมัน รู้เรื่องหมดยัง โอเค นะครับ <coughs> ตัวนี้เสร็จหนึ่งตัวแล้วนะครับวันนี้ได้กลับก่อนมาก่อนกลับก่อนนะครับวันนี้นะครับ <laughs> อยู่ไกลด้วยไกลเข้าเลย นะครับจากเดี๋ยวลองติดดิ เปลี่ยนโอลิงตัวแล้วใช่ไหม ลองดูมันเครื่องมันขึ้นดีไหม โอ้ปั๊มออดดีเนี่ย ขึ้นแล้ว ไม่รู้อะ ใหม่วะนะปั๊มมันเครื่องอะ โอเคขึ้นดี ควันก็ดีจริงๆนะ ก็ถือว่าเงียบดีใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวช่างลองเอาผ้าจับกำลังหน่อยดิ เสียงแท่นดังๆหน่อย อ้าว เบา โอ้ขึ้นเลยเว้ยใช้ได้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ท่อนี่ทากาวไปยัง เดี๋ยวถอดทากาวหน่อยนะ โอเคนะครับก็ส่งงานได้นะครับตัวแรกนะครับเหลืออีก6ตัว รออีกพักใหญ่ๆนะครับ <laughs> โอเคนะครับผม
ลงน้ำให้วอสเลยนะ
<laughs> นะครับตอนนี้ก็คว้านอ่างนะครับ ตัวอัพ105ตัวนี้ก็เสร็จไปตัวนึงแล้วนะครับ นี่นะครับคว้านรวดเดียวจบเลยนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งกำลังคว้านนี่นะครับ ก็จะเสียเวลาหน่อยนะครับก็ตัวหนึ่งตก2 ชั่วโมงนะครับยืนคว้านนะครับ เพราะว่างานพวกนี้มันต้องละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันหลวมเกินนี่งานเข้าเลยนะครับน้ำรั่วนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตคว้านอ่างอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เสร็จอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเจ้าโลกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งกำลังประกอบ นี่นะครับ ก็อีนี้สายโละเลยไหมเนี่ยพี่เอาโละมาเลยนะก๊อกด้วย เยิ้มเลย อันนี้ช่างใหม่นะครับเนี่ย เมียไล่ก็ต้องมานะครับ เป็นไงโนต มันน่าจะรั่วนะเนี่ยมองดูแล้วเนี่ยซึม เวลาโนต
มันไม่ได้
ผมไม่ได้ไม่เคาะเข้าหรอ เคยแล้วเคาะออกอ่ะ เอาลองใหม่ดิ
ติดอะไรโนด
โอ้ไม่ใช่แล้วรถดูใหม่ แล้วก็มาดูนะครับ ET นะครับตัวอัพ105นะครับ ก็ตอนนี้ ใส่เป็นถ่วงนะครับคอเวียงใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลูกบอลง balance นี่นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แล้วก็ อันนี้ cam นะครับ step หมุนติดแต่ไม่รู้จะติดเปล่านะ <laughs> โอ้ แล้วก็ลูกสูบเดี๋ยวก็จะหลุมนี่ผมจะไม่ทำนะครับก็คือเดี๋ยวจะหลบวาล์วอย่างเดียวหลบวาล์วประมาณ4 มิลนะครับดูสปริงเตรียมเรียบร้อยก็เหลือประกอบ โมน้ำเข้าไปไหนนะแช่น้ำอยู่ โอเคนะครับ นะครับโอ้ตอนนี้ก็มืดแล้วนี่ฝนก็ตกมันใกล้ตกแล้วยังไม่ตกนะครับ
บอกด้วยนะฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหน
เดี๋ยว <laughs> ก็เดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะครับเอาตัวนี้ก่อนก็ได้มือหมุนมา ได้ เดี๋ยวเมียสงสัยว่าเดี๋ยวหาว่าทำไม่จริงใช่ไหม <laughs> เสียงดีครับเนี่ย เสียงดีครับตัวนี้เงียบดีเนี่ย เงียบก็ตัวนู้นดิอะ ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวท่อไอดีเดี๋ยวพี่เขาไปใส่ใหม่นะครับ มีปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ นี่เสียงเงียบดีใช้ได้นะครับ ไอ้ลองอัดมาเลยให้ดูเลยเนี่ย มาสู้ดีกันเลย พอ ครับก็กำลังสู้ดีจะได้นะครับ เราเปิดฝามาน้ำมันดิ เปิดฝามาน้ำมันอ่ะ โอ้ดูแล้วจะไม่ค่อยสู้อะไรนะคูต้าเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวลองข้างนู้นบ้าง อุดรูได้พี่ <laughs> เดี๋ยวดูคันนี้ที่จะสู้เหมือนคันยันมาไหม <coughs> อุดได้เลยครับ โอ้ยังไงก็ไม่รอดพี่ <laughs> เมื่อคืนตกไหมพี่ที่บ้านนะ ในเมืองนี่ไม่ตกนะเนี่ยแต่มาที่เนี่ยตก เอาเดี๋ยวเคเบิลไทยรัดให้พี่เข้าไปเคเบิลไทย
ก็คุยกันสั่งติดลมแล้วมันหลุดดู
มา อีนี่เสร็จก่อนเขาเลยไม่เครื่องเนี่ยฮะ
ฮะไอเครื่องเมื่อเช้าเสร็จก่อน
เฮ้ยไอ้นี่อย่าลืมมาใส่เขาเนี่ยรูระบายลมเนี่ย ทางตองลองกำลังด้วยดิ รุ่นนี้ต้องเร่งหน่อยนะครับมันไม่ค่อยจะสู้นะครับ เอ้า โอ้โห หดเหี่ยวเหลือเกิน <laughs> อ่ะ เอ้า เห็นความแตกต่างเลยรู้เรื่องเลยอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้รุ่นนี้ต้องตกหลุมต้องเร่งสู้อย่างเดียว แต่นู่นไม่ต้อง <laughs> เนี่ยนะครับคูโบต้ามันก็จะประมาณนี้นะครับ เอาโอเค เอาสายใส่รูเขาด้วยมาอีกเครื่องนึงช่าง
อธิบดีเว้ย
ไปเดี๋ยวเอาเครื่องคืนให้พี่เขาเดี๋ยวฝนตก นี่แหละไอ้ตัวสุดท้ายนี่เก่งแน่นอนเนี่ย <laughs> เอาเรื่องไอ้ตัวสุดท้ายดิ
เสร็จที่หลังพวกเอาเรื่อง
มาตัวที่อะไรเนี่ย ตัวที่ห้า ตัวนี้เป็นตัวที่ห้านะครับ มา ตัวนี้ก็เฟืองก็จะดังๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ ช่างเอาผ้าจับดิ คอยเด้อฟังเสียงบ้าง ไปกดไป เนี่ยมันยังเหม่งสู้นะ ว้า ไอตัวเมื่อกี้มัน <laughs> ไม่ค่อยเอาเลยอะ เอาใหม่ได้ไหมลองมานิด เนี่ยควันมันมาอะไรไหม กดอีกหน่อย พอ อ่ะถือว่าโอเคจะได้นะครับ อีตัวนี้ที่ว่าน้ำมันเครื่องมันขึ้นนะเนาะ ถ้า บักเก็ตไม่แตกก็มีฝาแตกแค่นั้นไม่มีอะไร แต่เมื่อกี้ดูแล้วมันก็ไม่แตกนะแต่ก็ไม่รู้มันจะหลบไหนหรือเปล่านะพวกเนี้ย ครับ แต่ก็ดูก็ไม่มีพุ่งมีอะไรนะไม่มีเดือด ถ้าฝาแตกธรรมดาก็อาจจะพุ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นเม็ดขึ้นมาแล้ว อ่ะโอเค เดี๋ยวไปลองใช้ดูนะครับ มาหมดยัง เดี๋ยวอีกตัวไหมเหรอ อันนี้ เอาเดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวเคลียร์ให้พี่ก็ขึ้นรถเลย
หล่อที่เป็นนี้เลย หมุนวะ
หมุนมา
เราหมุนในตะกร้า
แต่มันก็ต้องเสริมแผ่นชิมอีกนะมันก็ไม่นั่น
แค่นี้พอปะ
อ่ะ โอ้ ง่ายเว้ย เฮ้ยเอาไม้ออกดิไม้ออก โอ้ นี่ครับดูควันขาวดิ โอ้ ยิงกับเครื่องหลวมมาอีกอ่ะ ลองดิลองค่อยๆจับผ้าดิ ค่อยนะ ค่อยค่อยค่อย อ่ะพอ สู้ผิดกันเลยไหม ก็นี่นะครับถ้าเกิดรถที่มันทำถ้าเป็นไดเรกเนี่ย ให้ดูความแตกต่างก่อนนะครับถ้าเป็นเครื่องไดเรกเนี่ยรอบต่ำมันจะสู้ดีกว่านะครับเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดอย่างงู้นอ่ะมันจะไม่ค่อยสู้เท่าไหร่นะครับในรอบต่ำๆนะครับ อ่ะก็โอเคสำหรับเครื่องนี้ก็ใช้ได้นะครับนี่จูนได้หมดแล้วเหลืออีกตัวนี่เนี่ยปัญหาเนี่ยครับเนี่ยหมุนไม่ยอมติดเนี่ย
อธิบดี
<laughs> งานเข้าเดี๋ยวดูหน่อย <laughs> โอ้โหเอาเรื่องที่ตัวสุดท้ายเนี่ย เอาช่างเป็นไงตรงนี้ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวผมขอลองดูระบบแป๊บนึงครับผม อ่ะมาดูเครื่องสุดท้าย เอาเรื่องเลยเนี่ยตัวนี้แม่
จะเป็นอาจารย์
<laughs> โอ้โหจะไปกลับบ้านซะไอ้ตัวเนี้ย เกมแสงไงอ่ะเกมเร่งหน่อย หาไอ้นี่รัดเท่าไหร่เนี่ย ดังดีเลยเสียงเคกหายเลยเนี่ย แหมควันพุ่งเลยครับเนี่ย ไม่มีเลยนะ เบาไปเลย มา ไม่ต้องไปโกหกเขานะมาทำอะไรมาบ้างเขาดูเขารู้เลยเงี้ย <laughs> อ่ะจ้างลองดิจะผ้า ไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ล็อกนะเนี่ย จูนน้ำมันไว้อยู่ ดูเหมือนจะตู้ดีโอเคนะเนี่ย อ่ะพ่อ เอาโอ้ เหมือนกัน โอเคนะครับก็ ขนาดที่ว่าใส่ท่อเดิมกับท่อแต่งนี่ยังไปคนละเรื่องเลยนะครับนี่ เสียงนะครับเสียงเคกมันจะเบาเลยนะครับแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับเสียงเคกนะครับแต่เมื่อกี้ใส่ท่อเดิมนี่โอ้โหเคกก็จะพังนะครับเครื่องนะครับ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ